สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่องป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินเชื่อ สบายลิสซิ่งนะครับ เป็นสินเชื่อหลากหลาย เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ รถเกี่ยวกับการเกษตร กู้ได้ง่ายมากนะครับ ดอกเบี้ยต่ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร เอกสารก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับ พนักงาน ครับที่มีเงินเดือน ที่มีสลิปเงินเดือน ที่มีรายรับ เงินออกเป็นเดือนอสรุปง่ายๆนะครับ ก็มี statement สลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือน แล้วก็รายการเดินบัญชีนะครับ กู้ได้ทุกกู้ได้เลยนะครับ กู้ได้ทุกอาชีพ ครับ ไม่ไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ เพียงมีเอกสารที่ผมกล่าวมานะครับ กู้ได้ทันทีครับสำหรับอาชีพอิสระ ที่ขายของชำ เปิดอู่ซ่อมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าขาย ของชำร่วย ที่มีหน้าร้าน ที่มีหน้าอยู่ที่มีที่อยู่ชัดเจน ที่เขาสามารถตรวจสอบได้ ว่าเราทำอะไร ทำอาชีพแบบไหน มี อาชีพจริงไหม มีเบอร์โทร มีสำเนาบัตรประชาชน อันนี้มันผมก็ขอโทษขอไปนะครับ พูดผิดพูดถูก เราเรามี <coughs> อาชีพให้เขาเห็นชัดเจนเอาสรุปง่ายๆนะครับ สามารถกู้ได้ครับผม สินเชื่อนี้ ซึ่งการขอสินเชื่อ ต่างๆนานา ไม่มีแบบสมัครแบบออนไลน์แบบโอนเงิน แบบมีค่าทำสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมผมย้ำเลยนะครับว่าการที่เราจะขอสินเชื่อ ให้ไปกู้ที่สาขาของเขา ถ้ามีแบบ สมัครทางออนไลน์เนี่ยอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ ย้ำเลยนะครับ การจะขอสมัครสินเชื่อใดๆทั้งสิ้น อันนี้จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ จากความรู้ที่ผม นำมาเสนอให้ท่านผู้ชม ให้พี่น้องพี่ป้าน้าอา ของเรานะครับ ได้รับรู้ว่าการจะขอสินเชื่อ ลองไปขอที่สาขาเท่านั้นว่า ต้องตรวจสอบดูก่อนว่าเรา ว่าสาขานั้นน่ะ มีจริงไหม ถูกต้องตามกฎหมาย ตามกระทรวงการคลังจดทะเบียน มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ การขอสินเชื่อต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ที่ให้สมัครทางออนไลน์หรือว่าโอนก่อน อันนั้นคือมิจฉาชีพมันไม่มีอยู่จริงครับผมย้ำเลย นะครับอ๋อนอกเรื่องไปเยอะแล้ว ก็มามาเข้าเรื่องกันเลย ขอโทษขออภัยนะครับ สินเชื่อตัวนี้มีบริการหลายสาขา อ่าโอน อนุมัติง่ายโอนโอนเงินไวนะครับรับเงินเต็มจำนวน นะครับ ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางเพจ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ว่าเขามีจริงไหมเพจนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ มีจริงหรือเปล่า ย้ำนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมจะมีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจะมานำเสนอมาแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอา ได้รับชมกันเป็นระยะระยะนะครับ ช่องผมนี่มีความจริงใจ มีความ อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้ สำหรับพี่น้องที่ต้องการเงินด่วน ที่ต้องการปิดหนี้นอกระบบ นะครับ คลิปนี้ก็ลา